สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านมื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2566 ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเนาะน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยนะครับเนาะก็ได้เดินทางไปที่วัดหนองคูเพื่อที่จะไปทำบุญตักบาตรเทโว หลังจากเมื่อวานนี้วันที่ 29 ตุลาคมเป็นวันออกพรรษานะครับเนาะก็เป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนานะครับเนาะหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะมีการตักบาตรเทโวนะครับเนาะตามพื้นที่ต่างๆที่เพิ่นนะครับมีจิตศรัทธาหลักกะการตักบาตรเทโวนี้นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าขนมน้ำเนยที่พุทธศาสนิกชนนะครับเลื่อมใสศรัทธาในทางพุทธศาสนาได้มาทำบุญด้วยกันร่วมกันนะครับเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเฮารู้ดีนะครับเนาะส่วนท่านที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็มึงนะครับมึงว่าเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาเป็นแนวใดนะครับเป็นแบบใดนะครับเนาะทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับสิ่งที่บ่าวชนอยากเรียนพูดในวันนี้ก็คือบ่าวชนมักที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวทำบุญนะครับแล้วก็หวังว่า FC ทุกท่านก็จะมักคือกันกับบ่าวชนเพราะว่าหยังเพราะว่าการที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดบุญแล้วบ่าวชนรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจตามไปด้วยแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มึงแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นแววตาได้เห็นหน้าตาที่อิ่มเอิบอิ่มบุญของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทุกคนที่ไปทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับหรือทุกๆครั้งนะครับสิ่งที่บ่าวชนประทับใจนอกจากการทำบุญแล้วนะครับสิ่งประทับใจก็คือทางวัดบ้านหนองคูนะครับเจริญนะครับเป็นอย่างจังว่าเจริญคือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้นะครับตามที่บ่าวชนได้เบิ่งในคลิปของบ่ว่าสิเป็นคลิปพ่อเอกแม่พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับบอกง่ายๆก็คือช่องน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละแล้วก็ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นอย่างจังว่าประทับใจจังว่าชื่นชอบชื่นชมพระอาจารย์ท่านนี้นับถือศรัทธาพระอาจารย์ท่านนี้เพราะอย่างเพราะพระอาจารย์บุญหนุนเป็นพระนักปฏิบัติเป็นพระนักพัฒนาทุกครั้งที่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทุกคนไปทำบุญที่วัดบ้านหนองคูเนี่ยส่วนมากนะครับจะบ่ค่อยเห็นการถ่ายภาพโดยรวมหมายถึงว่าถ่ายมุมกว้างหรือว่าถ่ายให้เห็นโดยรอบนะครับหรืออาจจะถ่ายแต่ว่าบ่าวชนไม่ได้ไปดูคลิปนั้นนะครับเนาะส่วนมากก็จะเห็นคลิปแต่ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเห็นแต่คลิปถ่ายทำบุญนะครับมื้อนี้นะครับเนาะพระอาจารย์ท่านได้พาเดินออกไปนอกวัด และวันนี้เองก็เป็นครั้งแรกที่บ่าวชลรู้ว่า วัดหนองคูกับโรงเรียนบ้านจานหนองคูติดกันอยู่เพียงคนละข้างทางคนละฟากถนนนะครับคนละฝั่งของถนนแค่นั้นเอง เป็นครั้งแรกที่บ่าวชลที่ฮู้ว่าวัดและก็โรงเรียนติดกัน แล้วก็ในคลิปนั้นพ่อเอกก็ได้บอกว่า โรงเรียนบ้านจานหนองคูเป็นสถานที่ที่จะทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประมาณเดือนธันวาประมาณเดือนมกราคมปีหน้านะครับเนาะ วันที่นี่บ่าวชลจำ บ่ได้ในคลิป บ่ได้จดไว้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ 12 หรือเปล่านะครับท่านจำผิดก็ขอโทษขออภัย FC แฟนคลับด้วยครับเด้อ ยอมครับยอมรับว่า พระอาจารย์ท่านเป็นพระนักพัฒนาอีหลีแล้วก็ในคลิปก็มีน่าจะเป็นลูกศิษย์แล้วก็น่าจะเป็นกรรมการวัดหรือว่ายังไงนี่แหละเพิ่นว่าโอ้จะเป็นขยันแห้งพระอาจารย์นะครับเพิ่นบอกจังซี่เลยขยันแห้งว่าซั่นว่า นะครับ ศรัทธาครับพี่น้องเป็นวัดที่ไม่ใช่วัดในอำเภอ นะครับ เป็นวัดที่ อยู่ตามบ้านนอกธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่า พื้นที่ก็โอเคกว้างขวางธรรมดาตามวัดบ้านนอกเนาะก็กว้างขวางแน่แต่ที่เห็นก็คือความเจริญของวัด นะครับ การพัฒนาวัดนะครับตั้งแต่พระอาจารย์เข้ามานี่พัฒนาอย่างมากมาย ที่บ่าวชลชอบก็คือจิตรกรรมฝาผนังกำแพงวัดน่ะ พระอาจารย์ท่านมัก พัฒนาตรงนี้ที่บ่าวชลมักก็คืออย่างคือว่าทุกๆช่อง ทุกๆตารางนิ้ว ของกำแพงวัดเนี่ย จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่เว้าถึงเรื่องเล่าอาจจะเป็นการละเล่นในสมัยก่อน ของเด็กน้อย หรือว่า ธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยเรา ตั้งแต่อดีต ที่ผ่านมา ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นพาไปเดินไปดู ล็อกที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้บริจาคไว้นะครับเนาะบริจาคในการทำบุญ 25,000 บาท ก็มีชื่อพ่อเอก มีชื่อแม่หน่อย มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็เงินบริจาค 25,000 บาท ณตอนนั้นนะครับเนาะเพิ่นได้บริจาคไว้แล้วก็พระอาจารย์ก็ได้ทำให้สร้างเฮ็ดจิตรกรรมฝาผนัง ขึ้นมาก็มีการละเล่นของเด็กๆนะครับ ผมจำบ่ได้ว่าการละเล่นนี่ ชื่อว่าหยังนะครับคล้ายๆว่าเป็นการลอดอุโมงค์มือของเด็ก ที่เล่นนำกันน่าจะเป็นลีลีข้าวสารหรืออะไรเนี่ย ถ้าบ่าวชลจำผิดหรือว่าผู้ใดฮู้ชื่อก็ บอกบ่าวชลได้เด้อครับเด้อหรือว่าคอมเมนต์ไว้เนี่ยนะครับ เป็นการละเล่นในสมัยก่อนบ่าวชลก็เคยเล่นคือกัน แต่ลืมชื่อแล้วนะครับ เป็นคนที่ลืมง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ในภาพนั้น จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเนาะครับ แล้วก็จะมีต่อ แล้วก็จะมีผีเสื้อ แต่รังต่อนั่นพระอาจารย์เพิ่นว่าบ่แม่นรังต่อ มันเป็นรังไอ้อิหยังก็แมงอิหยังก็ไอ้ตัวเล็กๆนั่นนะ แมงดำๆตัวเล็กๆอะนะครับ แล้วก็แต่เพิ่นว่าฮังมันใหญ่มันคือฮังต่อกะเพิ่นก็เปรียบเทียบว่าเป็นฮังต่อ เป็นต่อเงินต่อทองเด้อเป็นสิได้ร่ำๆรวยๆสิได้ เพิ่มมีพูนมีเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผีเสื้อในตรงนี้นะครับบ่แม่นผีเสื้อ ที่เกิดจากการปั้น ไม่ได้เกิดจากกิจกรรมฝาผนัง แต่ <laughs> เป็นผีเสื้อจริงๆ บินมาเกาะเห็นปะนางว่าบินมาเกาะตอนที่หลาย่างมาเมืองภาพนี่แหละนะครับ นับถือชื่นชมพระอาจารย์เนาะที่เราเป็น พระนักพัฒนา พัฒนาวัดจากวัดธรรมดาบ้านๆวัดธรรมดาแบบบ่มีหยังให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่นะนี่คือพระนักพัฒนา ชื่นชมศรัทธาเลื่อมใสศรัทธา พระอาจารย์ท่านนี้มากนะครับบ่าวชนมีโอกาสก็จะเดินทางไปกราบไหว้ ไปร่วมอนุโมทนาไปร่วมทำบุญกับพระอาจารย์อยู่นะครับ คิดว่าอีกไม่นานคงได้ไปนะครับ คิดว่าเป็นแนวนั้นเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะได้อธิษฐานจิตไว้แล้วว่า สักวันถ้ามีโอกาสถ้ามีบุญ ถึงตรงนั้นนะครับ ก็จะได้เดินทางไปร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ที่วัดจานหนองคูที่วัดหนองคูนะครับเนาะซึ่ง บ่าวชนได้คิดไว้ว่าถ้าได้มีโอกาสได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนะก็จะได้ แวะไปทำบุญที่ วัดหนองคูน้ำคือกันนะครับ ตรงนี้ได้ อธิษฐานไว้แล้วนะครับ อธิษฐานจิตไว้แล้ว ก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาของบ่าวชน เป็นภาพที่เห็นแล้วสวยงามมากนะครับบ่ว่าสิเป็นกำแพงนอกวัดในวัดหรือว่ากำแพงตามโบสถ์ตามหยังก็ตามจะมีกิจกรรมฝาผนัง แทบทุกที่เลยนะครับ ซึ่ง พระอาจารย์เล่าพัฒนาอีหลีนะครับเลื่อมใสศรัทธามากบ่าวชนเห็นแล้วบ่าวชนก็ศรัทธาศรัทธาเลยนะครับบ่แม่นว่ามาเว้าเพราะว่าเว้าเพื่อที่จะเอายอดเอาหยังบ่แม่นอันนี้คือเว้าเรื่องจริงก็คือสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปทำบุญแล้วก็ซึมซับในเรื่องของการทำบุญ ซึมซับในเรื่องของการทำความดี ผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการไปทำบุญที่วัดบ้านหนองคู เพราะว่าหยังเพราะว่า ตอนก่อนน้องสิดังเนาะครับเนาะน้องก็ได้ไปทำบุญแล้วก็ไปซอยงานวัด หนองคูอยู่บ่อยๆนะครับท่านผู้ใดได้ตามข่าวตั้งแต่โดนๆพุ่นล่ะนะครับแล้วก็จะมีช่องเพิ่นทำออกมาว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มาทำบุญอยู่ตรงนี้ประจำแล้วก็มา ช่วยงานที่วัดประจำว่าไม่ว่าจะเป็นการกวาดพื้นวัดกวาดลานวัด หรือว่าการช่วยร้องเพลง แล้วอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นก็สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งในตรงนี้นำนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่มารับชมคลิปของบ่าวชนคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ